เวลาน้องเล่นอะไรด้วยก็ให้น้องเล่นด้วยนะอย่ารังแกน้องนะลูกแม่ไปละค่ะแม่หนูจะเล่นดีๆและหนูก็จะไม่รังแกน้องค่ะราไปเล่นชิงช้ากันเถอะได้เอาพี่ทำไมไม่รอผมเลยพี่ได้พี่ครแชมป์มาเล่นด้วยมันเร็วแล้วแชมป์๋ยวพึ่งขึ้นดีกว่า มาถึงแล้วลูกนี่คือศูนย์วิทยาศาสตร์วพวกหนูเล่นรอแม่อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่ไปซื้อของมากินแต่ลูกอย่าทะเลาะก,กันนะแม่เห็นว่าลูกชอบรังแกน้องค่าแม่หนูจะเล่นดีๆและหนูก็จะไม่รังแกน้องค่ะเวลาน้องเล่นอะไรด้วยก็ให้น้องเล่นด้วยนะอย่ารังแกน้องนะลูกแม่ไปละแม่ไปแล้วเราเล่นอะไรดีครับเราไปเล่นชิงช้ากันเถอะได้ เอาพี่ทำไมไม่รอผมเลยลพี่แรกพี่าแชมป์ขอเล่นด้วยมันเร็วแล้วอะแชมป์อย่าวพึ่งขึ้นดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นต่อพี่จะเล่นกับนูลเลไดเหรอครับไปเราไปเล่นนะกันเถอะ แชมป์ทำไมหนูได้เล่นคนเดียวลูกแม่ก็พี่เขาไม่เล่นกับหนูไงครับอ๋ออย่างนั้นเหรอพวกพี่ๆทำไมไม่ให้หนูเล่นด้วยนะ่ะป่าปะไปกับแม่เร็วปะครับแม่อ้าวนี่ลูกอะไรคะแม่หนูสองคนแม่บอกแล้วไงว่าให้รักน้องอย่าลังแกน้องเห็นไหมเนี่ยน้องเขาหน้าสงสารแค่ไหน พวกหนูก็แค่อยากเล่นด้วยกันสองคนค่ะแม่เราครอบครัวเดียวกันก็ต้องรักกันนะลูกอย่าทอดทิ้งกันแบบนี้แชมป์พี่ขอโทษนะพี่ไม่น่าทําแบบนี้เลยต่อไปนี้พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะแชมป์พวกเราขอโทษ,โทษครับพี่มาพาหนูไปเล่นนะอ่ะอะต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะป้าพาน้องไปเล่นป้ปแชมป์